สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster หนึ่งมีเจ้าเก่ารายเดิมนะจ๊ะ แล้วก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะคะ จะพาทุกท่านกลับมาเที่ยวยังประเทศญี่ปุ่นกันอีกสักครั้งกับหนังสือที่มีชื่อว่าฉันจะไม่ลืมร้านหนังสือโมริซากิ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณยางิสวะซาโตชิ แล้วก็แปลโดยคุณธนันพลแสนนะคะ เป็นหนังสือที่จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์บิบลิ ซึ่งก็ต้องบอกกับทุกท่านอีกครั้งว่า เมื่อไรก็ตามที่บิบลิจัดพิมพ์หนังสือมา รู้สึกว่าสำนักพิมพ์นี้ไว้ใจได้เลยนะ เห็นปกปุ๊บอยากหยิบปั๊บนะคะ หน้าปกเป็นสีครีมนะ แล้วก็เป็นรูปร้านหนังสือ ซึ่งเขาทำปกสวยมาก คือมันเป็นร้านหนังสือนะ แต่เป็นเหมือนกับหนังสือที่เปิดออกมา เออ คือทำร้านเนี่ยให้เป็นรูปหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็ ลักษณะของร้านหนังสือเนี่ยจะมีทั้งหนังสือที่อาจจะราคาไม่แพงเนาะ ขายวางอยู่ข้างนอกร้าน มีหนังสือในร้านชั้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มีหนังสืออีกส่วนหนึ่งอยู่ชั้นสองของร้าน โดยส่วนหนึ่งของชั้นสองเนี่ยเข้าใจว่าเป็นที่อยู่อาศัยของผู้หญิงคนหนึ่งนะ เพราะในนั้นจะมีแบบหลังหน้าต่างจะมีรูปผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอ่านหนังสืออยู่นะ แล้วก็ ทางรอบๆร้านเนี่ยเราเข้าใจว่ามันสามารถที่จะเดินถึงกันได้เนาะ ก็มีคนขี่จักรยานผ่านไปอยู่นะคะ หน้าปกเขียนว่าชีวิตบทใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ท่ามกลางกลิ่นหนังสือเก่าย่านจิมโบโจ หลังปกเขียนว่าฉันอาศัยอยู่ที่ร้านหนังสือโมริซากิ ตั้งแต่ช่วงต้นฤดูร้อนจนถึงต้นฤดูใบไม้ผลิปีถัดมา ช่วงนั้นฉันอยู่ในห้องชั้นสองของร้าน ใช้ชีวิตราวกับถูกฝังกลบด้วยหนังสือ แต่จนถึงทุกวันนี้ฉันไม่เคยลืมเรื่องราวในแต่ละวันที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเลยสักครั้ง เพราะที่นั่นทำให้ฉันได้มีโอกาสเริ่มชีวิตที่เป็นชีวิตจริงๆ ทาคาโกะหญิงสาววัย ยี่สิบ กำลังเคว้งคว้างและเสียใจอย่างหนัก เมื่อจู่ๆคนรักที่คบหากันในที่ทำงานบอกว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงอีกคน จนในที่สุดทาคาโกะก็ตัดสินใจลาออกเพื่อหนีออกมารักษาแผลใจ แต่เธอก็หมดแรงจนไม่อาจก้าวต่อไปได้ วันหนึ่งซาโตรุน้าชายแท้ๆของทาคาโกะก็โทรมาหา ขอให้ทาคาโกะไปช่วยงานที่ร้านหนังสือโมริซากิ ซึ่งอยู่ในย่านจิมโบโจ ทาคาโกะจึงตัดสินใจไปช่วยงานน้า โดยไม่คาดคิดว่าทั้งผู้คนหนังสือเก่า และร้านหนังสือแห่งนี้จะสร้างความทรงจำล้ำค่าและผลักดันให้เธอลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง นี่คือเรื่องราวการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งอบอวลด้วยกลิ่นกระดาษท่ามกลางบรรยากาศย่านหนังสือเก่าที่มีมนต์ขลัง พร้อมด้วยผู้คนที่สร้างความทรงจำอันยากจะลืมเลือน นวนิยายที่ได้รับรางวัลจิโยดะครั้งที่สามปี สองพันเก้า และได้รับการสร้างเป็นภาพยนตร์อบอุ่นใจในปี สองพันสิบ อ้าว นั่นแปลว่าอะไรคะทุกท่าน หนังสือเล่มนี้จริงๆในเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยออกมาสักพักแล้วเนาะ เราเพิ่งจะได้มาอ่านในปีเนี้ย สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ความหนาของหนังสืออ้าวกลมๆ หนึ่งร้อยหกสิบสาม หน้าโดยประมาณนะคะ ก็ สนนราคาอ่ะสำหรับเรานะ ก็ค่อนข้างที่จะแรงนิดหนึ่ง เพราะว่าปกติชอบหน้าละบาทนะคะ ตอนนี้ราคา สองร้อยสามสิบห้า บาทเข้าไปแล้ว ต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่อ่านได้อย่างเนิบๆ แล้วก็อ่านแล้วมีความสุขนะ เพราะว่าแป๊บเดียวก็จบ แล้วก็อ่านแล้วก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างที่เขาบอกจริงนะคะ เริ่มต้นที่พูดถึงก็คือว่าตัวเอกของเรานะคะ คุณทาคาโกะ คือผู้ชายในเรื่องนี้แย่มากนะ เอาผู้ชายที่คบหากับเธอเนี่ย เธอก็มีแฟนอยู่หนึ่งคน อันนี้ขออนุญาตเฉลยไปแล้วกัน อกหักผู้อยู่ดีแฟนก็บอกว่า เออ ผมจะแต่งงานนะ เขาก็ <laughs> เป็นเราเราฟังเราก็งง ทาคาโกะก็งง คือตอนอ่านเราก็งง เขาบอกว่า เอ้า ถ้าคนเราเนี่ย ถ้าเกิดเขาจะมาขอฉันแต่งงานเนี่ย เขาไม่น่าจะพูดประโยคนี้นะว่าผมจะแต่งงาน กลายเป็นว่าในที่ทำงานเดียวกันเนี่ยนะคะ ทาคาโกะเองก็คือคบซ้อนนะ ผู้ชายในคบซ้อนว่าง่ายๆ ประเด็นคือผู้ชายคบกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนี่ยในระยะเวลาที่ยาวนานกว่า แล้วเธอมาทีหลังโดยที่เธอแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่ผู้ชายพูด ทาคาโกะก็ยังแบบ เออเหมือนอึ้งไปอ่ะ เป็นเราเราคงจะแบบเอาน้ำราดหน้าผู้ชายเนาะ แต่ว่าเธออึ้งแล้วเธอก็แบบพูดคุยเหมือนเรื่องปกติ แล้วก็เหมือนกับรับรู้ได้ปกติว่าอ๋อหรอเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆคือเธอร้องไห้นะ กลับบ้านไปร้องห่มร้องไห้แล้วก็แบบคือรู้สึกทุกข์จังเลยกับเหตุการณ์เนี้ย แต่ว่ามันอาจจะโมเมนต์แรกคือแบบช็อกไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หลังจากที่แบบเศร้าระทมอยู่คนเดียว เพราะว่าก็ผู้ชายก็จะแต่งงานแล้วนี่เนาะอะไรอย่างเงี้ย เธอก็ตัดสินใจว่ามันคงจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ซะละนะ ถ้าเป็นท่านท่านจะทำยังไงเนาะ ท้ายที่สุดเธอก็ตัดสินใจลาออกจากงานนะคะ ทีนี้พอลาออกจากงานเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าเคว้งคว้างพอสมควร ปรากฏว่าญาติๆก็รับรู้ข่าวนะ ซึ่งเราคิดว่าคงเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ คุณน้าของเธอเนี่ยที่ชื่อซาโตรุ ซึ่งสำหรับเรานะ ให้เป็นเหมือนกับภาพที่เราจินตนาการคือเป็นคุณน้าที่แบบ ตัวเล็กๆบางลีบนะคะ เป็นผู้ชายที่ดูไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็เฝ้าร้านหนังสือ ซึ่งวงเล็บเป็นมรดกตกทอดมา ก็ไม่มีใครทำก็เขาก็ทำก็ได้นะคะ ก็ประมาณนั้น น้าก็โทรมาชวนว่าแบบเออเนี่ยเหมือนกับต้องการคนที่มาอยู่ช่วยเฝ้าร้านหนังสือพอดีเลยจะมาทำไหม ซึ่งจริงๆพอไปไปมาๆเนี่ยสำหรับเราในเรื่องก็คือเหมือนก็มีคนพยายามจะช่วยดึงให้เธอเหมือนฉุดเธอขึ้นมาจากความทุกข์ระทมอะค่ะ ตัวทาคาโกะเองก็แบบเออจริงๆก็ไม่ได้อยากทำร้านหนังสือ เพราะว่าเธอเป็นคนไม่ได้มีใจรักในการอ่านหนังสือ คือง่ายๆคือไม่ได้สนใจอะนะคะ แต่เธอก็แบบเออมันก็คงจะดีกว่าไม่มีอะไรทำนะ คือจะพลัดจะผลูอย่างนี้แล้วกัน ด้วยไม่ได้เต็มใจมาก แต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ ก็เลยตัดสินใจอะไปร้านหนังสือก็ได้ และการไปร้านหนังสือเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเธอสามารถมีที่นอนนะในร้านหนังสือนั้นได้ ก็ตามรูปที่ได้เล่าไปข้างต้นว่านอนบนชั้นสองนะคะ ทีนี้เธอก็อาศัยอยู่ในร้านหนังสือ แล้วก็เธอก็คิดเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ ในแต่ละวันเนี่ยมันเป็นร้านหนังสือเก่าเสียด้วยนะ และในย่านก็จะเป็นย่านที่แบบเดินเข้าหาถึงกันได้ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนี้ก็คือว่าเฮ้ยเราก็เราก็คิดนะแต่นั่นมันคือต้องบอกว่านิยายเรื่องนี้มันย้อนไปปี สองพันเก้า สองพันสิบ เนาะ จริงๆมันก็น่าคิดว่าเอ๊ะหนังสือเก่าเนี่ยมันยังมีตลาด มีที่ทางของมันอยู่ไหมนะเพราะว่าเอเราก็เข้าใจว่าโอเควัฒนธรรมการอ่านของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะแต่ว่าปรากฏว่าร้านหนังสือเก่าที่ว่าเนี่ยเขาก็เหมือนเปิดโลกของเราว่าบางร้านหนังสือเก่าเนี่ยเขาจะมีความหลากหลายนะบางร้านเอ่อเหมือนกับขายเฉพาะนิยายนะคะนิยายเก่าบางร้านจะแบบเป็น textbook อ่าอะไรแบบเนี้ยก็คือจะมีร้านที่มีความเชี่ยวชาญเป็นประเภทประเภทเช่นนั้นเหมือนกันนะ ของน้าเธอเนี่ยก็ดูทรงแล้วคนทำร้านหนังสือเนี่ยจริงๆก็ต้องชอบอ่านหนังสือใช่ไหม น้าก็สามารถพูดถึงเรื่องหนังสือได้แล้วก็แบบเอาจริงๆเขาดูเป็นมิตรกันพอสมควรในบรรดาย่านร้านหนังสือทั้งหลายนะก็เป็นสถานที่ที่แบบให้คนมาแล้วก็เดินเหมือนกับ window shopping เนาะก็คือโผล่จากร้านนี้นะคะแล้วก็ไปอีกร้านหนึ่งแล้วก็ตรงบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟซึ่งโหมันเหมาะกันมากพูดตามตรงว่าร้านหนังสือกับร้านกาแฟเนาะ ในบางครั้งตัวเอกของเราคุณทาคาโกะก็คล้ายๆกับชิวอะนะก็ไปนั่งร้านกาแฟ คือเธออยู่ในห้วงเวลาแห่งความเศร้าจริงๆนะต้องขอยืนยันคือการที่จะตัดใจจากผู้ชายคนหนึ่งซึ่งคบมาเป็นปีแล้วแบบว่ารู้อีกทีคือเอ้าตายอิตานี่จะไปแต่งงานเนี่ยมันใช้เวลานานมาก ตัวเธอก็เหมือนทำงานไปเช่นนั้นอะนะคะแล้วก็คงจะมีความทุกข์อะไรบางอย่างแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเป็นเหมือนกับอาการซึมเศร้าสำหรับเรานะก็คือนอนทั้งวี่ทั้งวันนะ เธอก็ดูแล้วว่าโอ้จริงๆนะเอาเธอมาเนี่ยก็เหมือนมาช่วยชีวิตชุบชีวิตเธอแหละเพราะว่าหนังสือมันก็ดูขายไม่ค่อยจะได้นะแล้วก็มีลูกค้าประจำอยู่บ้างซึ่งก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วน้าเอากำไรมาจากไหนนะซึ่งน้าเองก็พยายามจะบอกว่าเออมันก็หาหนทางไปได้แล้วจริงๆเธอก็มาทำงานก็ได้เหมือนกันนั่นแหละก็ถือว่ามาช่วยน้า เธอก็นอนวันๆก็เป็นงานนอนเยอะๆนอนเป็นสิบชั่วโมงตื่นมาก็อ่ะมาเฝ้าร้านหนังสือใครถามอะไรหนังสือเล่มนี้มันสนุกไหมอะไรเงี้ยตอบไม่ได้เพราะไม่ได้อ่าน จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าอยู่ไปนานเข้านานเข้านะซึ่งในเรื่องเนี่ยมันก็ พูดถึงเวลาแป๊บเดียวนะก็คือไม่ถึงปีดีดักนะคะ เพียงแต่ว่าพอคนเราอยู่กับสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเนี่ย ก็อาจจะต้องจำเป็นที่ต้องทำตัวให้กลมกลืนนะหรือถ้าไม่จำเป็นก็คือวันหนึ่งมันลุกขึ้นมาด้วยความเคยชินเธอก็เริ่มลองอ่านหนังสือ ปรากฏว่าจากคนที่ไม่ได้อ่านหนังสือเนี่ยพอเริ่มอ่านแล้วแบบเฮ้ยมันสนุกกว่าที่คิดวงเล็บแม้จะเป็นหนังสือเก่าอะนะซึ่งเราคิดว่ามันอาจจะแบบ outdated อะไรเงี้ยเนาะ ปรากฏว่าเธอก็อินแล้วเธอก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเหมือนฉันไปอยู่ไหนมานะก็อ่านหนังสือใหญ่เลยแล้วก็การที่ไปนั่งที่ร้านกาแฟเนี่ยมันก็ช่วยผ่อนคลายชีวิตเธอก็กลายเป็นว่า คนในบริเวณย่านนั้นเธอก็เริ่มที่จะรู้จักมักจีมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงเจ้าของร้านกาแฟก็ดี คนที่น้องที่เขาอยู่ร้านกาแฟ ไปไปมาเนี่ยนะมันก็จะเห็นความสัมพันธ์คือไม่ใช่เฉพาะตัวร้านหนังสืออะแต่เป็นความสัมพันธ์ของร้านกาแฟด้วยนะคะ คือเรื่องทั้งหมดเอาเข้าจริงทุกท่านอ่านมาทั้งเล่มเนี่ยมันไม่ได้มีความแบบว่าโอ้ยหวือหวาแต่มันเป็นการพูดถึงเรื่องชีวิตชีวิตหนึ่งแล้วกันเนาะคือจะพูดได้ว่าหนังสือประเภทนี้ถ้าเป็นเทียบกับภาพยนตร์เนี่ยมันก็คง coming of age นะแต่ว่าในแง่ที่คนคนนึงจะผ่านพ้นไปซึ่งความทุกข์ที่เธอรู้สึกว่าโอ้ยมันเป็นชีวิตที่แบบทุกข์หนักหนาที่สุดได้อย่างไรเพราะเธอก็เล่าว่าเธอเองก็เป็นเหมือนผู้หญิงกลางๆเธอก็เรียนจบมหาวิทยาลัยกลางๆ งานที่ทำก็กลางๆคือเป็นคนที่ไม่ได้โดดเด่นมาตลอดชีวิตในความรู้สึกของเธอนะซึ่งเรื่องที่มันปูแล้วมันไปต่อแล้วมันก็จะเนิบหน้าเป็นชีวิตของคนคนหนึ่งอะทุกท่านแต่สิ่งที่เธอบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งแรกที่เธอรู้สึกถูกใจว่าแบบเฮ้ยเธอเลือกแล้วมันถูกใจชอบใจเนี่ยก็คือแฟนของเธอซึ่งไอ้สิ่งที่เราเหมือนกับถูกใจแล้วรู้สึกว่า จากชีวิตที่มันธรรมดาเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราพิเศษขึ้นมาเนี่ยหรือเราได้ของที่เรารู้สึกว่าโหแบบมันเป็นของ rare item นะมันกลับกลายเป็น ชิ้นส่วนแห่งขยะนะพูดตามตรงคือผู้ชายที่แบบ นู่นนี่นั่นแล้วก็มันจะมี part หนึ่งของเรื่องที่ไปต่อว่า สุดท้ายแล้วเธอก็ยังจะต้องไปโป๊ะเจอกับผู้ชายคนนี้ซึ่งวงเล็บก็เป็นคนที่แย่เสมอต้นเสมอปลายจริงๆแต่ว่าน้าของเธอเนี่ยนะคะน้าเจ้าของร้านหนังสือเนี่ยซาโตรุผู้ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นผู้ชายแย่ๆเนี่ย วันหนึ่งเมื่อเกิดมีเรื่องมีราวก็ลุกขึ้นมาปกป้องหลานตัวเองนะคะ เอาเป็นว่าในเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องราวของความรักอ่าความรักที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ร้านกาแฟสิ่งที่เปลี่ยนแปลงทางด้านความสัมพันธ์ที่ทาคาโกะช่วยฉุดให้เธอคิดได้นะคะหรือแม้กระทั่งปมในใจบางอย่างจริงๆไม่อยากเฉลยมากนะของนาซาโตรุซึ่งจริงอะมันมีปมปมนึงก็คือเขาก็เคยมีความรักอ่าพูดตามตรงแต่ว่าความรักก็เหมือนได้หลุดลอยไปแบบงงๆนะเพราะฉะนั้นทั้งน้ากับหลานเองเนี่ย มันยังมีชีวิตที่มันยังไม่ไม่ complete ในความรู้สึกนะคือคนนึงก็ เหมือนกับมีเคยมีคนรัก แล้วอยู่ๆวันนึงก็ไม่มีนะในขณะที่อีกคนนึงเนี่ยถูกคนรักทรยศนะสองคนนี้เมื่อที่จะต้องมาทำงานในที่เดียวกันจะเป็นอย่างไรแต่เราก็แอบเซ็งนิดนึงว่าในตอนที่อ่านอย่างท้ายปกเขาก็บอกว่าผู้หญิงเนี่ยคือไม่ได้ทำงานที่ร้านหนังสือไปโดยตลอดเนี่ยคือตอนแรกเราก็คาดหวังอันนี้แบบคิดเอาเองนะทุกท่านว่าแบบอยากจะให้เธอทำร้านหนังสือไปตลอดแล้วก็แบบเล่าเรื่องของคนอื่นคือจากเดิมเนี่ยเล่าเรื่องว่าแบบ how to heal ใจตัวเองเนาะแต่มันน่าจะมีสักพักที่แบบไปเรื่องคนอื่นแล้วว่าเธอได้ช่วยคนอื่นส่งต่อแห่งความแบบว่าอะไรให้มันชุบชื้นอะนะคะชุบชื้นชีวิตอย่างไรแต่ปรากฏว่าก็อาจจะไม่ได้มีตรงนี้แต่เป็นเหมือนกับพอเธอออกมาจากร้านหนังสือก็เหมือน look back ว่าแบบเออมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมหลังจากนั้น <laughs> community ทั้งหลายนะคะ ก็ค้นพบว่าอ่ะโอเคสำหรับใครก็ตามที่แบบชอบเรื่องของหนังสือเก่าอะเราว่าพออ่าน หนังสือเล่มนี้ จะอินนะ คือตอนนี้มันอาจจะดูไม่แบบสำหรับเราแบบเฮ้ยร้านหนังสือเก่ามันอาจจะดูแบบไม่คูลอีกต่อไปมุมเราคนเดียวนะ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพอมาอ่านหนังสือเล่มนี้เฮ้ยมันเป็นเสน่ห์แล้วมันมีคนที่ชอบเล่นหนังสือเก่า แล้วก็จะมีคนที่เป็นผู้รักหนังสืออะเวลามีเทศกาลอะไรเงี้ยเขาจะเอาหนังสือมากองรวมกันเนาะแล้วก็คนนั้นคนนี้ก็เดินไปดูหนังสือยังมีความสุข คือมันเป็นเหมือนกับชุมชนที่ ไม่ได้ไม่ถูกกันนึกออกไหมบางทีแบบเราขายหนังสือแบบเดียวกัน คือหนังสือเก่าเป็นธีมอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ชอบร้านนั้นร้านนี้คือหนังสือแบบเนี้ยมันจะไม่ได้มีตัวร้ายแบบในเรื่องทางด้านธุรกิจนะมันอาจจะมีตัวร้ายทางด้านความรัก มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่อ่านได้เรื่อยๆและเชื่อเถอะทุกท่านนะคะสำหรับใครที่อ่านเพจแบบเราเนาะ คืออ่านหนังสือเป็นประจำเนี่ยแป๊บเดียวจบนะเพราะมันหนึ่งร้อยหกสิบกว่าหน้าเองเราก็รู้สึกเสียดายอยากให้มีเรื่องราวต่อแต่คิดว่าหนังสือเล่มนี้ต้องมีอะไรที่ แบบสะท้อนนะเพราะว่าในที่สุดก็คือได้รางวัลและนำไปทำภาพยนตร์จาก จำนวนหนึ่งร้อยหกสิบกว่าหน้าเท่านั้นเองทุกท่าน เราเชื่อว่าถ้ามีเล่มต่ออ่ะเราก็จะอยาก เก็บมาอ่านอีกนะต้องบอกทุกท่านเช่นนี้เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากฝังกันด้วยกับหนังสือที่มีชื่อว่าฉันจะไม่ลืมร้านหนังสือโมริซากิอย่าลืมนะคะอย่าลืมไปอ่านกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ